ช่องเอเลเฟนลำดวน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูที่อยู่ของช้างกันนะคะ ตรงนี้เป็นจุดรับแขกของบริษัทนะคะ ตรงนี้เป็นจุดรับแขกของบริษัทเนาะ ตอนนี้ปิดทำการนะคะ เนื่องจากโควิดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเจเดือนเพ็ญ ส่วนทางนู้น เห็นไหมคะ ตรงนู้น ก็จะเป็นเจลำดวน แล้วก็แม่ละดีนะคะ แม่ละดีท้องอยู่เนาะ ทางนู้นเห็นไหมคะ ท้ายสุดเลย แล้วก็อันนี้ น้องใหม่ น้องใหม่ก็ท้องเหมือนกันนะคะ ใกล้คลอดแล้ว ท้องใหญ่แล้วนะคะ เดือนเพ็ญมาเร็ว นี่มีผู้ใหญ่ใจดีให้กล้วยมาด้วยนะคะ วันนี้เราเอากล้วยมาให้เดือนเพ็ญอะ เอากล้วยเร็ว นิดหน่อยนะ กินคนละนิดหน่อย กินคนละนิดหน่อยนะ อ้าว ได้กล้วยไข่มานะ2 หวี กินคนละนิดหน่อย ไป เดือนเพ็ญอยู่ตรงนี้ เดือนเพ็ญพอแล้ว ให้เจดวนบ้าง ชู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 ดวน มากินกล้วยเร็ว อุ๊บ อ่ะ กินคนละนิดเด้อ เอ้ย อย่าดึงมือ ดื้อจริงๆ จับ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  <laughs> หมดแล้ว หมดแล้ว พอแล้ว พรุ่งนี้ค่อยกินใหม่ พรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะ ขอบคุณกล้วยด้วยนะคะ นี่พี่ใหญ่ใจดีให้กล้วยมานะคะ เดี๋ยววันนี้ลำดวนกับเดือนเพ็ญก็จะไปอาบน้ำแล้ว นี่